อ่ะสวัสดีครับ ก็นี้นะฮะไอ้แคนจอบคนนี้นะครับ เขาจะหนึ่งหนึ่งกับผม เขาเตะอีกคนออกไปนะครับ เหมือนเขาแค้นผมอะ ผมทำร้ายเขาอะถามจริง โอ้ยมือลื่น อี ไปต้องโก แหมพี่ขนาดพี่ยังรีโหลดอยู่แล้วนะ มีแป๊บอีก ทำไมวะหน้า ถ้าผมหนึ่งหนึ่งมีแป๊บด้วย เนี่ยแป๊บเหลือเกิน แอบปะแอบปะ โอ้โห มือมันแผลบเลยแม่ หน้าแตะเลยปะต้องโกเนี่ย นั่นแน่มีวาร์ป ท่านผู้ชมเห็นปะ มีวาร์ปนะครับมีวาร์ปมีวาร์ป วาร์ปด้วยอะ ธรรมดาให้ไหนล่ะ มาทางนี้อ่ะเต้ ไม่มานะไม่มาครับวิ่งต่อไปครับ อย่าโผล่ทางนี้นะ นั่นไง ทำไมเนี่ย <laughs> มีออกฮะ โอ้โห ท้าหนึ่งหนึ่ง ทำไมเนี่ย แคนจอบนะฮะเป็นเสนาซะด้วย ว้า นี่ผมโดนท้าเนี่ยแล้วก็เตะเตะพี่ผมไปด้วยนะ อ่าแล้วก็ล็อกห้องด้วย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะอันนี้มาแบบสั้นๆนะฮะ แคนจอบนะฮะจำชื่อคนนี้ได้ท่านนี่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 ที่เขียนว่าปอเอฟแปเนี่ยแปเนี่ย นะ หนีเฉย เหนือผมแล้วหนีเฉยเลย นะครับ ผมไม่ได้ไปท้าเขานะครับผมเขาท้าผมนะอยู่ดีก็มาท้าผมนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะฮะอย่ามาท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับผมขอร้อง <laughs> อ่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ